สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเล่นเกม Lineage สอง Revolution สำหรับภารกิจที่จะทำในวันนี้นะครับ ก็คือการ บุกตีหอคอยโอมานนะครับ ในชั้นสุดท้ายนั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆตอนนี้ก็เหลืออยู่ สอง ชั้นนะครับ ซึ่งก็จะผ่านให้ได้ นะ ถึงแม้ว่าค่าพลังต่อสู้เนี่ยอาจจะยังไม่ถึงกับที่เขากำหนดไว้นะครับ แต่ว่าก็ จะลองดูนะครับ potion ก็มี potion ขวดเล็กนะ ก็อาจจะต้องมีตีบ้างวิ่งบ้างนะครับ แล้วก็อาศัยตัวช่วยก็คือ buff จาก clan นะครับ มาช่วยก็คิดว่าน่าจะพอไหวละ อาจจะต้องมีจุกบ้างวิ่งบ้างอะนะ โอเค ว่าแล้วก็ ไปกันเลย อ่า ตอนนี้อยู่ชั้น ห้าสิบเก้า นะครับ เราก็ต้องผ่านชั้นนี้ก่อน ถึงจะไปถึงชั้นสุดท้าย ไป พลังต้องที่ต้องการนะ ก็คือ สามแสนห้าหมื่น นะครับ แต่ตอนนี้ผมมีอยู่ สองแสนแปดหมื่น ปลายๆนะ ก็ลองดูว่า ไหวไหมนะครับ ไป โอ้โห มาถึงก็เจอเห็ดดอกใหญ่ <laughs> เห็ดนี่เป็น monster คลาสสิกของเกมนี้เลยนะครับ ถ้าถามใครหลายๆคนที่เคยเล่น Lineage เวอร์ชันมือ อ่า พี ซี มาเนี่ย ถามว่ามอนตัวไหนที่คลาสสิกแล้วก็ จำได้แม่นที่สุดเนี่ยก็คงไม่พ้นเห็ดเนี่ยนะครับ โอ้โห พูดมากไปหน่อยเลือดวูบนะครับ เดี๋ยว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  อ่า ยังพอมีเวลาครับ จุกบ้างอะไรบ้าง <laughs> เนี่ยนะครับ โอเคเลือดมาแล้ว skill ก็รีแล้ว เข้าไปได้ครับ อ๋อ เรียบร้อย บอส มาแล้ว เออ โอเค ไปครับ เดี๋ยวจะต้องมีถอยออกมาสักรอบนะครับ เพราะว่า skill ยังไม่รีเลยนะฮะ ต้องรอให้ทั้งสาม skill รีพร้อมๆกัน เดี๋ยวเลือดเหลือต่ำกว่าหมื่นต้องวิ่งนะฮะ เอ้ย โอเคฮะ ถอยมาก่อน ตบที สองพันแปด ต้องวิ่งฮะ โดนที สองพัน อัพ สองอันปลายๆนี่ต้องวิ่งก่อน เวลายังเยอะครับ สองนาที เวลายังเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดเดียว รอ skill อีกตัวหนึ่งกับ potion โอเค พร้อม ไป น่าจะผ่านได้นะตรงนี้เลยนะครับ เออ ยังไงครับ เรียบร้อย เรียบร้อยไปครับ อ่า โล่งอกไปนิดนึง มีวิ่งบ้างอะไรบ้างนะครับ โอเค โห ค่าประสบการณ์แสนกว่าเลยนะ ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ ไปชั้นต่อไป ชั้นนี้ต้องการพลังต่อสู้ สามแสนหกหมื่น นะ แต่ผมมี สองแสนแปดหมื่น ก็ถือว่าต่างกันแสนกว่านะ อ่า ถือว่าต่างกันแสนนึงอะ อ่ะ ถือว่าแสนนึงแล้วกัน ไป มา อ๋อ มาทีละตัวนี้ก็พอไหวฮะ แต่ว่าทีละตัวก็จริง แต่ว่ามา สามแสนแปด เลยนะครับ เลือด โอ้ยดี ยวบแล้ว ดู critical เข้าไปครับ ตัวนี้ยุบไปเลยครับ เรียบร้อย ตัวที่สองมาครับ อืม ผมก็อัพ critical มาเต็มเหมือนกันครับ นี่ฮะ อืม มอน การเก็บสะสม monster core ผมก็เน้นโจมตีกายภาพแล้วก็ critical นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียว โอ้ย เกือบวูบเหมือนกันฮะ เกือบวูบเหมือนกัน ตัวละ สามแสน อัพทั้งเลยนะฮะ แต่ละตัวมาเนี่ย อ่า เนี่ย โอ้ย เดี๋ยว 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 ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ถ้าเลือดต่ำกว่าหมื่นต้องวิ่งก่อนนะฮะ เออ โอเค เลือดเด้งมาได้ครับ ยังไหว ยังไหว โอเค นี่น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งก่อนจะถึงบอส โอ้ย เดี๋ยว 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 ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ตัวนี้ ตัวนี้ต้องพักบ้างครับ อย่า อย่า อย่าฝืน อย่าฝืน ต้องมีพักบ้าง โอเคครับ เดี๋ยวรอ รอ skill ให้รีก่อน เวลา สอง นาที คิดว่าพอนะครับ คิดว่าพอ เหลือ หนึ่ง นาทีเศษแล้ว โอเค เข้าไปเลย อืม ตัวนี้ สี่แสน กว่าเลยนะครับ ตัวค่าเลือดเนี่ย โอ้โห โดน critical เข้าไปฮะ มาแล้วครับ บอสสุดท้าย บอสสุดท้ายของหอคอยนะครับ เจ้าเลยเหรอ เอาลองเอาก็เอา สี่แสนเก้า ครับ เกือบ ห้าแสน เลยเลือด ตีเข้าไปครับ อืม โอ้ย บอสตบหนักเหมือนกันฮะ ทีละพันแปดฮะ บอสตบทีละพันแปด เลือดผม สามหมื่นสาม นะครับ ก็พอยืนได้อยู่ฮะ ยังยืนได้อยู่ โอเคครับ โอ้ย เลือด เลือดเด้งพอดีฮะ จบไหม ต้องจุกไหม ไม่ต้องนะฮะ จบได้ครับ เรียบร้อยฮะ ผ่านชั้น หกสิบ เออ โอเค บรรลุ เรียบร้อย โห ค่าประสบการณ์ แสนห้า เลยนะครับ แหม ได้กล่องเครื่องประดับระดับ S ด้วยนะครับ โอเค ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ สำหรับ หอคอยโอมานนะครับ ทั้ง หกสิบ ชั้น ต่อไปตัวหอคอยนี้ก็จะกลายเป็น แหล่งทรัพยากรชั้นดีนะครับ ที่เราจะสามารถมากดกวาดล้างได้ทุกวันนะครับ เพื่อ ได้ไอเทม ไม่ว่าจะเป็นค่าประสบการณ์ เศษหินรูนนะครับ หรือว่าแม้แต่เงินอาเดนาก็ตามนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าถึงแม้ว่าค่าพลังต่อสู้เราจะน้อยกว่าที่เขากำหนดอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพอจะมีค่าป้องกันพอสมควร หรือมี clan อยู่ก็พยายามใช้ buff clan buff clan ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่ก็ถือว่า ก็ทำให้เราผ่านขีดจำกัดที่เขากำหนดมาได้นะครับ เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมี แหล่งทรัพยากรดีๆเอาไว้ใช้ตอนเช้าๆ <laughs> ตื่นนอนมาก็กดกวาดล้างนะครับ กดกวาดล้างมันก็จะทำให้เรา เอ่อ ได้ทรัพยากรมาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นภารกิจสั้นๆนะครับ มาเคลียร์หอคอยโอมานกันนะครับ สำหรับประเด็นการเล่นเกมนะครับ หากใครมีทริคหรือข้อเสนอแนะดีๆ เกี่ยวกับเกม Lineage สอง นี้นะครับ ก็แนะนำเอาไว้ได้ใต้คลิปนะครับ อ่า หรือใครมีข้อสงสัยก็สอบถามไว้ได้เช่นกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ